อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับนี่ ที่โรงครัววัดป่าทำเอาวัดป่าคำเม็กนะครับนี่ ตัวเสียบมันอยู่หมองตามันบ่แม่นบ่เย็นนี้ ตาเยอะนะครับตาเหมือนสับปะรดนะครับนี่ นั่งพลิกหน้าพลิกหลังอยู่นี้นะครับแม่ครัวนะครับ มันบ่มีเก้าอี้นั่งดอกบ่เป็นทาแล้วเนาะ เด้อนะครับนี่ทำความสะอาดจัดชานจัดช้อนจัดถ้วยนะครับ ทาง อุโบสถการประเรียนนะครับพระอาจารย์ มหาธนศักดิ์มหาปุญโญกำลังให้ธรรมะนะครับ ส่วนโยมก็กำลังเตรียมภัตตาหารนะครับเพื่อให้พละกำลังเรี่ยวแรงแก่ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับนี่ อันปะทาเขาเฮ็ดในคลิปคือจังปรึ๊ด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 เลยถึง โอ้ย นะครับสงสัยเป็นงานเหมานะครับ แต่ของเรานี่มันงานรายวันนะครับนี่ มือสมัครเล่นเตรียม ว่าเขาเฮ็ดโซ่หรือเล่งเป็นวิดีโอมันไวก็บ่จักเนาะ เด้อนะครับนี่ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะไอ้มือทำไมไม่ครบมันเนี่ย <laughs> มาแต่เช้าๆนะครับนี่ นี่นะครับพระอาจารย์พระครูวิวิทย์อรัญญธรรมวัดป่าธรรมวิเวกนะครับไปรับผลไม้ จากจังหวัดชุมพรนู้นนะครับ นำมาถวายที่ วัดป่าคำเม็กนะครับไปที่วัดพิษโสภารามวัดบ้านโกโบนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดียวกันนะครับ นะครับเป็นลูกพ่อเดียวกันก็เลยช่วยกันนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ มาบรรพชาอุปสมบทนะครับ แล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะครับก็เลยดูแลวัดวาพระศาสนาต่อมานะครับนี่ เทพบุตรองค์เดียวนะครับนี่ <laughs> ดูแลอยู่นี้นะครับนี่ รับหลายบทบาทด้วยกันนะครับนี่ บางบทบาทก็เป็นแม่ครัวนะครับ <laughs>
เตรียมหม้อใส่ต้มข้าวค่ะ
เตรียมหม้อใส่ต้มข้าวนะครับเนี่ย ต้มแล้วเหรอบ่นี้
ต้มแล้วนะคะ
ต้มแล้วแล้วเตรียม นะครับคนหล่อที่สุดจะอยู่ที่แผนกล้าง ถ้วยล้างจานนะครับ <laughs> ส่วน โอ้ย พูดดังไม่ได้นะสงสัยแม่บ้านอยู่แถวนี้นะครับนี่ <laughs> นะครับที่โรงครัววัดป่าคำเม็กนะครับนี้ เจ้ากำลังเฮ็ดอีหยังนี่เนาะ
ใส่ผักกะดอกแคค่ะ
นะครับเอากระดูกออกนะครับเหลือแต่เนื้อไว้นะครับนี้
จ้า
ตัวใดตัวใดมันบ่เสียบนี่คือตัวใดมันบ่เสียบนี่ เอ้า
เกสรค่ะเกสรมันจะขม
เกสรมันขม
จ้า
โอ้ยให้เพิ่นฉันขมๆโลด <laughs>
ยำบ่ได้ก็ขมก็เลยบ่อันนั้นเอาออก
นะครับ
ขมมันก็ขมบ่แซ่บเด้อาจารย์
เนี่ยครับคัดเลือกแต่ของไม่ดีออกนะครับเหลือแต่ของดีไว้นะครับ ของแซ่บๆนี้ไว้ถวายพระและแม่ชีนะครับส่วนของไม่ดีนี่ให้ญาติโยมนะครับนี่ <laughs> อันตรายแล้วนะครับนี่ ผู้ใหญ่บ้านนะครับเพิ่งจะอายุสิบห้านะครับนี่ ฝากธนาคารไว้อีก ว่าสิบ่หัวคนว่าไดได้หวัง เด้อนะครับ คนตัวเล็กนะครับนี่ เฮ็ดอิหยังล่ะนี่คือไต่ไฟคือคักเถอะนี่
ฟัก
ฮะ
ฟักแกงขม
มันจังขม ต้องมีอะไรสักอย่างแกงแกงหรือสิเส้นอย่างเส้นนี้ แกงใส่ปลา โอ้ยนึกถึงสมัยเป็นโยมเลยนะครับแม่นะครับจะแกงปลาแกงปลาช่อนนะครับใส่ นะครับต้องร้อนๆนะครับนี่ ร้อนคำมักฮ้อนคือเป่ายูนสิว่าอีกที มันฮ้อนเกินไป ไปเก็บมาได้ใส่เหรอผักจังขมนี่
ตลาดเลยครับ
ผักจังขมหรือ ตลาด อยู่ทงหน้าเฮาบ่มีบ่นี่ หรือบ่งาม
เบิดอืด
มันต้องลากว่านี้เนาะต้องลากว่าจึงมีเนาะ จำได้อยู่นะครับสมัยก่อนนี่ที่นานะครับจะเยอะนะครับนี่ หรือมันมันคนละพันธุ์กันบ่อันนั้นก็ยังเครือเข้มๆแดงๆจักหน่อยฮะ
มันแก่
โอ้
คันคันออกแดงแก่แล้ว
เด้อนะครับ ไม่เชี่ยวชาญนะเชี่ยวชาญแต่อยู่บนจานนะครับบนถ้วยนะครับ อันนี้มันอ่อนติ อ่อนมันสิ กินได้เบิดได้เนาะ เด้อนะครับ เอาแบบนั้นก็ดีเด้งยำไปน้ำทึ่งค่ายอ่อน
นักล่าครับ
อันนี้จะเฮ็ดอิหยังล่ะนี่
ฟักครับ
ฟักหอมนะครับนี่แม่นในเนาะหน่วยหน่อยเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย นะครับลูกเล็กๆนะครับสงหน้าสงสารเหลือเกินนะครับไม่โตก็โดน <laughs> มาทำกับข้าวแล้วนะครับนี่ โน่นนะครับแผนกชายหนุ่มอยู่โน่นนะครับนี่ ถ่ายภาพนะครับแผนกจีข้าวข้าวจีอร่อยที่สุดในสามโลกนะครับ ข้าวจีบ้านน้อยคำเม็กนะครับนี่ คนหน้าตาดีเท่านั้นจะมาจีข้าวจีนะครับนี่ <laughs> เศรษฐีบ้านน้อยคำเม็กนะครับนี่ ตอนนี้มีแต่เศษนะครับทียังไม่มีนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับ <laughs> นี่นะขึ้นรูปนะครับใส่ฟักทองนะครับ ใส่ฟักทองนะครับนี่ พลิกหน้าพลิกหลังพลิกหลังพลิกหน้าวันนี้ไฟไม่ร้อนนะครับเนี่ย ไฟพอดีบ่เนี่ย ถ้าว่าไฟไม่ร้อนเอามือจี้ดูนะครับ เด้อนะครับโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาวัดป่าคำเม็กนะครับ ตำบลผาน้ำย้อยอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ ตื่นมาจีข้าวจีตั้งแต่ตีสองนู่นนะครับเนี่ย นะครับน่าจะมีงานปฏิบัติธรรมแบบนี้ตลอดทั้งปีนะครับโยมจะไม่ได้ไปที่ไหนนะครับเนี่ยอยู่วัดตลอดนะครับ สงสัยจะบ้านคงจะล้างนะครับสามสิบกว่าหลังคาเรือนนะครับ <laughs> บ้านทอกำปั้นสิฮะ อันเด็กหน่อยไปเขาโรงเรียนใส่เด็กหน่อยบ้านเฮาเหรอ
ประถมเขาอยู่โคกกลางค่ะ
บ้านโคกกลาง
แม่นค่ะ
ไกลปานใดบ้านนี้
ประมาณจักโลนะ
เพิ่นมีรถมารับบ่
มีมีรถรับส่งอยู่ค่ะ
มีรถรับส่งติจะว่าไกลมาเห็นโรงเรียนห่างนะโอ้ยเบิ่งสภาพคือเป็นตาลิตนแท้วะ
โรงเรียนนี่บ่มีปีแล้วค่ะ
ห่างห่างมาดนแล้วบ่นี่
ห่างหลายปีแล้วค่ะ
ห่างหลายปีติ นะครับเนื่องจากชาวบ้านน้อยคำเม็กนะครับมัวแต่มาทำกับข้าวที่วัดนี่นะครับก็เลยไม่มีลูกมีหลานผลิตออกมานะครับ ไม่มีทรัพยากรที่จะส่งต่อไปยังโรงเรียนนะครับโรงเรียนเลยโดนยุบนะครับเนี่ย
โอ้ยบ่ทันใส่เกลือ
<laughs> ขาดเกลือบ่ได้เด้อ ใส่มากอร่อยมากนะครับเนี่ย แต่ปีใดเฮ้อเพิ่นเปิดสอนเฮ้อ โรงเรียนนี่แหม จักเตีย
บ่ได้ละ
เอาบ่ได้เป็นศิษย์รุ่นนั้นบ่เนี่ย
ได้เป็นอยู่ค่ะ
นั่นนะครับเนี่ย
เพราะว่าย้ายย้ายมาตั้งแต่
เด้อนะครับ นี่ไม่บางคนก็อาจจะไม่ใช่ศิษย์เก่านะครับนี่ <laughs> โรงเรียนบ้านน้อยคำเม็กนะครับนี่ มันอยู่ไกลเนาะสมัยได้กี่เนาะ
แม่นค่ะย่างได้ย่างละทงไปเด้ค่ะ
โอ้ย
บ่มีบ่มีทางเชื่อม
นะครับไม่ถูกเสือ
ค่ะ
ไม่ถูกเสือกินก็บุญแล้วนะครับกว่าจะข้ามป่าข้ามดงไปโรงเรียนนะครับ เด้อนะครับ หมู่บ้านบ้านน้อยคำเม็กนะครับมาเห็นใหม่ๆนี่กระผมมาตภาพยังตกใจนะครับพระอาจารย์ท่านมาอยู่ยังไงนะครับ มีแต่ก้อนหินนะครับนี่ ก้อนหินต้นไม้น้อยๆนะครับเมื่อก่อนต้นไผ่ยังไม่เยอะนะครับนี่ มากับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ แต่เข้ามาเลยเห็นแม่ชีแม่ขาวญาติโยมปฏิบัติธรรมนั่งเต็มลานธรรมเลยนะครับ โบสถ์อุโบสถการประเรียนก็ยังไม่มีแบบนี้นะครับเมื่อก่อนมีแต่ นะครับพระประธานนะครับแล้วก็ฟางนะครับ โยมก็นี่นะครับมาจีเข้าจีตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงสมัยนี้นะครับนี่ ห่วยบ่แม่นสิเกือบยี่สิบปีแล้วเมื่อจะปฏิบัติธรรมมานี่ฮะ จักเตีย แต่ปีสี่เจ็ด โน่นนะครับตั้งแต่ปีสี่เจ็ดโน่นนะสี่เจ็ดสี่แปดนะครับ สี่แปดห้าแปด หกแปดนะครับนี่ มันหลายแปดแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยนะครับ
ปีไอ้อันนั้นอันรูป ร้านมันยังยุ่งเกิดแม่ฝ่ายฟิล์มนะ
สมัยปฏิบัติธรรมใหม่ๆก็เป็นสาวทั้งนั้นนะครับอยู่นี่นะครับนี่
เพราะว่า
แต่ว่าอยู่มานานนะครับนี่
วัดไปซื้อของไปเยี่ยมไอ้ฝนออกลูก ที่โรงพยาบาล
ลูกจนใหญ่เหรอตี
ลูกเขาจนได้เมียได้ลูก
ดู โอ้ย
ฝ่ายที่ปีที่แปด
นะครับเป็นบุญพิเศษของชาวบ้านน้อยคำเม็กนะครับ ช่วงงานปฏิบัติธรรมนี่สิบวันสิบคืนมาอยู่ที่นี่นะครับ
ปฏิบัติธรรมอำเภอปะติวไปไปปะติวน้ำเปิ้นอยู่ขึ้นก็มาล่างจานอ้วน
เอา เพิ่นจัดอยู่หม่องใดปะติวนี่เนาะ
วัดค่ะ
ในปะติวบ่
แม่ในอำเภอปะติว
วัดหยังบุรพาหรือวัดหยังเนาะ
จ้านี่ล่ะ
วัดบุรพานี่เตรียม
จานอ้วนไปนอนอยู่กับอันหมู่คนทำอันเฮ็ดครัว
นะครับ เสียดายไม่ได้เจอตอนนั้นนะครับนี่
ว่าสิอันโทรหามันอยู่ ว่าสิขับรถให้ มาแล้วมาจานนี่จานเขียวบ่
อ๋อ
แม่นบ่ มันชื่อว่าเขียว
เพิ่นซื้อว่าเขียวหรือว่าใจมหาเขียวเบิ่นบ่
เขียวล่ะ
โอ้ยแต่ดนแล้วได้เว้านี่แต่สมัยพระบวชใหม่ๆพุ่นเด้
ที่แรกว่านี่ล่ะปฏิบัติธรรมที่แรกก็รถมันน่ะเราพาไปตลาด
เด้อนะครับ
รถแบบขึ้นรถอันนี้มีอัน แก๊กนี่คันละบ่อยอีหยังนั่น
พูดพูดถึงพูดถึงสมัยก่อนนะครับนี่
แต่ไปเขาลงอบอันยานั่นไม่อันที่อยู่ อยู่ปะติว
<laughs> ไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับนะครับนี่
อบเอาเป็ดกับไก่ไหนสิเกียก่อน
ได้ยินข่าวเพิ่นจักเที่ยวบ่อาจารย์ไก่น้อยเหรอ
อันนี่ก็ยายเพิ่นว่าอันแม่เพิ่นโทรมาเพิ่นจะช่วงมันก็จังว่าเลี้ยงป่านี่แหละ
โอ้ย
เลี้ยงปลาเข็ง
นะครับ ชีวิตนักบวชนี่เลี้ยงปลาก็ปลาตายนะครับเลี้ยงวัวก็ต้องขายนะครับนี่ เด้อนะครับเนี่ย จีข้าวจีถวายพระภิกษุสงฆ์นะครับครูบาอาจารย์แม่ค้าแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมที่วัดป่าคำเม็กนะครับตำบลผาน้ำย้อยอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ มูลข้าวเหนียวก่อนที่จะเป็นข้าวจีนะครับนี่วันนี้อากาศหนาวนะครับมีลม ปล่อยๆมาไม่หนาวมากนะครับหนาวพอดีนะครับนี่ กว่าจะเสร็จนี่ฟักทองคงจะหมดไปหลายลูกอยู่นะครับนี่
วันละสาม
แผนกเก็บข้าวเหนียวใส่ถุงนะครับนี่ รักษาความอุ่นไว้กลัวความอุ่นจะหนีนะครับนี่ จีเดี๋ยวจะหน่วยเลยเนี่ย ได้ท่านี้เดี๋ยวเตี้ย เด้อนะครับตื่นมาแต่เช้าๆนะครับนี่
พริกหนุ่มทำน้ำพริก
ทำน้ำพริกหนุ่มเนาะ นะครับคนหนุ่มทำน้ำพริกหนุ่มนะครับนี่ <laughs> เด้อใครมาช่วยงานโรงครัวที่วัดป่าธรรมวิเวกเด้อเอา วัดป่าคำเมกนะครับนี่ กำลังจะพูดผิดอีกแล้วนะครับนี่ ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อเงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ เนื่องจากไม่ถูกมานานแล้วนะครับมันก็เลยเชนชานะครับ <laughs> ส่วนมากมีแต่ถูกกินนะครับนี่ เนาะ
แต่อย่างนี้อันอันดำดำพร้อมนี่ ไงก็ไงไอ้ผู้
แต่ละแผนกนะครับช่วยงานกันที่โรงครัวนี้นะครับนี่ เพิ่งจะกลับมาแต่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับมันก็เลยคุ้นนะครับ ยิ่งมีคำว่าป่าขึ้นต้นด้วยยิ่งติดต่อกันนะครับนี่
ก็วาสนามา
วาสนายัง บ่ออกบ่ได้เตี้ย บ่ออกสื่อบ่ได้เนาะ
ว่าแล้วเอา
แผนก
คุดของยอง
แผนกผักจังขมนะครับนี่ ซ้ำนี่พอดีอยู่ กำลังนอนดีต่อ
แม่นครับ
ขาดแต่ฝนนะครับนี่ <laughs> หนาวมีแล้วขาดแต่ฝนนะครับนี่ เด้อนะครับ โอ้ยอย่ามีมาถอฝนเนาะแต่ลิตวนผู้อันนี้เนาะ
แม่นครับเพิ่น บ่ทันปลูกเขาว่าท่านแล้วอยู่ครับ
เอายังยังมีผู้ใดเกี่ยวเขาลาปานนั้นอยู่บ่ยะนี่
บ่แล้ว มีเลยครับอยู่บ้านนี่แหละครับ
โอ้เขาลอยเตียง
เขาร้อยครับ
นะครับเขา
มาแต่เสลภูมิ
แช่น้ำ จังว่ามันน่านแห้ง
เอามีมีหน้าภูมิปานนั้นบ่แถวนี้ก็ได้
สีครับเสลภูมิครับ
โอ้อยู่เสลภูมิพุ่น
บ้านเก่า
ครับ
โอ้
บ้านเก่าเบิดมีแต่สี
จะว่าเหลียวเหลียวเบิ่งแถวหมู่นี้มันมีหม่องใดน้ำท่วมอยู่บ่วะ อยู่อยู่โคกปานนี้มีหม่องน้ำท่วมอยู่บ่ เด้อนะครับนี่กำลังเตรียมภัตตาหาร
เขาเขามันสิแช่น้ำห่วงมันสิแช่น้ำจังว่ามันมันตากนั่น
เคยเคยเคยเฮ็ดอยู่หน้าเขาลอยนี่ หมายว่ามันมันท่วมมาตลอดตลอดนั่นนะ
บ้านเพียงอย่างบ่เกี่ยว
แต่ว่าห่วงหั่นจุ่มน้ำดีแท้ๆเด้ยามถอกมาบัดนี้
จุ่มน้ำ
จุ่มบัดนะเฮาไปเกี่ยวแล้วอันเป็นนอเป็นใดขึ้นมา
เป็นนอนเลย
นะครับ
ขันแก่ค่ะ
โยมพ่อเคยทำประมาณปีสองปีนะครับจากนั้นก็ไม่ทำอีกแล้วนะครับมันลำบากเหลือเกินนะครับ น้ำเย็นๆลมแห้งๆพาเฮาไปเกี่ยวเขาลอยอันย่างลงไปพี่เด้อันเลยเขาขึ้นมาจังหน่อยนะ
หมดแล้วครับ
โอ้ยไผสิอยากไปเกี่ยวเนาะปิงก็มีพร้อมเด้บานนี้
โอ้ปิ่งมากนั่น
มีปิงด้วยนะครับ
ยานผู้เสียเหลืองๆนั่นบ่ลงได้นั่น
โยมผู้หญิงก็มีแต่กลัวปิงนะครับเหลือแต่ผู้ชายนะครับ
นั่นละผู้ชายแห่งยานเสียเหลือง
<laughs> ผู้ย่านผู้ย่านก็ย่านคักหรือนะย่านปิงนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อ ปิงกัดซื่อๆนี่ซักไปเลยเด้
ไม่ใช่ดอกไม่ใช่ดอกบ่ได้อันนี้เด้เอามาถูเฮา
ตัวตัวทอกีตานี่คือย่านถึงบุคคลนะ นะครับที่น่ากลัวที่สุดปิงเข็มนะครับนี่ เวลาไปเล่นน้ำนะครับอันตรายนะครับ
ไม่ใช่ดอกเราไป
เจ้าก็ย่าน
หาผู้อื่นเด้อเราหา
เจ้าก็ย่านปิ่งบ่ใช่ไหม
ไม่ใช่ดอกแล้วย่าน
บ่
ไม่ใช่ดอกแล้วย่าน
โอ้ยโหดโหดร้ายให้ได้สมัยเป็นโยมมันไปมันไปกินข้วยนี่เอา แหลมไม้ดีๆซะแล้วไปเสียบแล้วไปยัดใส่ห้างมดแดงนะ เอ้ย จะมันสร้างอิหยังกระดอกกระเดือยสร้างปิงวะ เอาเสียบแล้วยังบ่พอแล้วไปจิ้มใส่ห้างมดแดงให้มดแดงกัดอีกโอ้ยมาคิดพ้อทีหลังจะเป็นคักแท้เนาะวะนะครับโยมแถวนี้คงจะไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าบ้านไม่มีหนองน้ำนะครับนี่
บ่ดีบ่